ตอนนี้กำลังจะหั่นเครื่องที่จะทำลาบเครื่องลาบนะคะ มีไส้มี ตับนะคะ แล้วก็มีหนัง หั่นเล็กๆประมาณนี้นะ สั้นแหละมันผสมกันมุนคักไหลมันบ่แซ่บ นาน เดี๋ยวเราจะไปคั่วหมูกันนะคะ พี่ติ๋วจะคั่วหมูนะคะ โอเคนะคะ สวยงาม เราจะเติมน้ำต้มหมูนะคะ ต้มเครื่องในลงไปนิดนึง นี่เกลือนะคะ อันนี้ชูรสคั่วค่ะ หั่นหอมใส่ลาบค่ะ มะนาวนะคะ พริก เราก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ลงไปด้วยน้ำปลานิดนึง ชูรส คนก่อนนะคะ หอมค่ะ ชาลอตหรือหอมแดงนะคะ เอาช้อนมาชิมให้หน่อยท่านผู้ชม ต้นหอม เผื่อใครอยากจะเผ็ด อ่ะ อันนี้ให้นักไก่ค่ะ